สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะหมวยจะมาลอง dasique eyeshadow palette นะคะ สี Summer Coral น่ารักมากเลย เป็น lip liner นะคะ ที่เป็นตัวทำให้ขอบปากฟุ้งๆนะคะ Dasique Mood Blur Lip Pencil นะคะ ตัวนี้ค่ะ เบอร์ ศูนย์หนึ่ง นะคะ สีนี้จะชื่อว่าสี Sand Beige ค่ะ ลิปสติกวันนี้นะคะจะใช้ของ Moonshot มีลายเซ็นน้องลิซ่าด้วย คือตั้งแต่ซื้อมายังไม่ได้ลองใช้เลยนะคะ เดี๋ยวจะมาลองวันนี้เลย อันนี้จะเป็นสี Gingle Coral นะคะ สีออก Coral ทั้งหมดเลยวันนี้ค่ะ คลิปนี้หมวยไม่ได้สปอนเซอร์นะคะ เพื่อนๆคนไหนอยากสนับสนุนกันก็ง่ายๆเลย กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจ แล้วก็คอมเมนต์กันมาได้นะ Dasique Mood Blur Lip Pencil นะคะตัวนี้สีละมุนตุ้นมากแบบน่าจะใช้ได้ดีเลย เดี๋ยวเราจะมาทาขอบปากนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะใช้ตัว Moonshot ในการทาเป็นลิปสติกค่ะ เนี่ยจะเห็นได้ว่าขอบปากเราก็คือสีไม่ได้สม่ำเสมอกันนะคะ ตัวเนี้ยเท่าที่เราดูรีวิวนะ มันจะช่วยทำให้ทุกอย่างมันละมุนอะเนี่ย
แต่เราจะบอกว่ามันไม่ได้กลบสีปากได้ขนาดนั้นนะ ก็คือทำให้เบลอๆขึ้นแต่ว่า สีปากก็คือ
คือใครปากดำปากคล้ำก็น่าจะกลบไม่มิดนะคะ คือดูอย่างนี้มันก็ไม่ได้สวยอะไรเพราะมันซีดนะคะ แต่ว่าพอทาลิปสติกไปมันจะแบบเบลอสวยเลย เนื้อมันค่อนข้างแห้งนะคะ ซึ่งก็ถูกแล้วเพราะว่า lip liner พวกนี้ต้องเนื้อแห้ง ต่อไปเป็น Moonshot นะคะ Moonshot ที่เป็นรุ่นลิซ่านะคะ ทาเลย เป็นน้ำมากเลย เฮ้ยสีน่ารัก พอมันผสมกับ lip liner เมื่อกี้มันทำให้ค่อยๆไล่จากเข้มไปอ่อน ต่อไปเราจะมาสวอชสิ่งที่ทุกคนรอคอยเราเชื่อว่าหลายคนอยากรู้ว่าตัวนี้เป็นยังไง เพราะว่าตอนที่เราซื้อเราก็หารีวิวจริงจังมาก เพราะว่าไม่ค่อยเห็นรีวิวตัวนี้เลยนะคะ Dasique Shadow Palette เบอร์ สองสาม นะคะ Summer Coral ค่ะ น่ารัก แต่ว่าเพื่อนๆจะเห็นได้ว่าไซส์มันเล็กมากเลยนะ นี่คือมือ นี่คือ eyeshadow ดูดิ จริงๆ eyeshadow palette อะปกติมันต้องใหญ่กว่านี้นะ แต่ว่านี่ก็คือไซส์เนี้ย แล้วราคาพันนิดๆนะ <laughs> ราคาก็คือไม่เบานะคะเพื่อนๆ ถือว่าไซส์ค่อนข้างเล็กเลยถ้าเทียบกับราคา
แต่เดี๋ยวเรามาดู formula กันว่าเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาสวอชกันเลย
เราจะเริ่มจากนี้ไปนี่ละกันเนาะ อันแรกอ่ะมันจะแบบว่าเป็นเนื้อแบบเปียกๆอ่ะ โอ้โห นี่สีแรก มันเป็นเนื้อที่ค่อนข้างหยาบเลย สีที่สองจะเหมือนเป็นสีแบบคลีนคลีนเอาไว้แบบเก็บใต้ท้องคิ้วที่สาม สีที่สามก็เป็นวาว เป็นวาวแบบว่าละเอียดละเอียดสีสวยเลยนะ แต่อันนี้จะเป็นแบบเม็ดๆเลยนะคะเพื่อนๆ ที่สามจะละเอียดละเอียด สีต่อไปเท่าที่ดูใน palette มันดูเหมือนไข่ไข่ สีค่ะ
อันนี้คือเขียนตาจากเมื่อวานมาลองที่มือยังไม่ออกเลย หนึ่งสองสามสี่ค่ะ
ลุ้นสีที่หกมากเลยอ่ะ มันน่าจะสวยมาก อันนี้น่าจะเป็นเบสที่ใช้บ่อยมาก สีที่ห้าเนี่ย ห้า สวยนะสีที่ห้าน่าจะได้ใช้บ่อยเลยนะคะ
แล้วก็สีที่หก
ก็เป็นวิงวิงแบบใสๆนะคะ เวลาอยู่บนตาจริงมันไม่ได้หน้าต่างกันมากเนาะ สองอันเนี้ย แถวนี้ชัดขึ้นมาแล้วนะจ๊ะ น่ารักสุด สีกลางนี่คือ the best สวยมาก แถวนี้คือชอบมาก ชอบทุกสีเลย เนี่ย เฮ้ย ชัดๆเลย
อันนี้ก็คือ glitter แบบ glitter
ว้าวไม่ว้าว <laughs> ต่อไปเรามาที่แถวล่างนะคะ เพราะว่าแบบตรง glitter พยายามไม่ต้องถูแบบ เวลาถูแล้วมันเหมือนจะหลุดออกมาแล้ว แล้วก็กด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 เอานะ
อื้อหือ น่ารักจังเลยอะ โอ้โหสีสวยมาก
คือในกล้องอะมันก็วาวๆคล้ายๆกันเนาะ แต่ว่าของจริงมันก็ต่างกันนิดนึงนะ คือ glitter ก็ไม่ได้บอกว่าเอาออกง่ายนะทุกคน เอาทิชชู่เช็ดก็คือแบบต้องใช้แรงนิดนึงเลยนะกว่ามันจะออกอะแสดงว่าคุณน่าจะใส่อะไรที่แบบให้กรอบเปลือกตามา เราว่าเราจะไม่ไม่ไม่ใช้ primer อะไรกับตาเลย
อืม
เฮ้ยน่ารัก ใช้คำว่าน่ารักได้เปลืองมากค่ะ มีความฝุ่นนิดนึงเหมือนกันนะ พวกพวกสี matte อะ นี่คือสีทั้งหมดนะคะ นี่ สีทั้งหมดนะคะทุกคน เป็นไง คือแต่งยังไงก็น่ารักโทนเนี้ย คอรัล ข้างบนจะอ่อนๆนิดนึงนะ พวกสี matte เอาไว้เหมือนกับว่าเก็บงานคลีนคลีนอะไรอย่างนี้นะคะ ส่วนข้างล่างก็จะเป็นแบบว่า มีสีเข้มนิดนึงสองสีนะคะ ตรงกลางก็เป็นสีสดใส น่าจะใช้ง่ายเลยนะ palette นี้ แปรงที่ใช้นะคะจะเป็นโซเอว่าเบอร์สองสามสี่ค่ะ เราจะใช้สีนี้ในการทาทั่วๆนะคะ จริง เราว่าเนื้อ eyeshadow มีความฝุ่นอยู่นะ อืม โอ้โห แล้ว glitter มันไปเหมือนร่วงอะแล้วมันก็ไปโดน palette ข้างๆเพื่อนๆจะเห็นว่า palette อะ มันติดกันมากอะ แล้วเวลาเราเอานิ้วไปถูอย่างเงี้ย
มีโอกาสมากเลยที่จะไปโดนข้างๆนะ เมื่อกี้เราก็เลยแบบทาสี matte แต่มันไปโดนสี shimmer
เราก็เลยทาสี matte แล้วติดสี shimmer มา เพราะตอนสวอช shimmer มันมาเปื้อนในเนื้อ matte นะคะ อ่ะ ไม่เป็นไร นี่มันก็จะเป็นการ clean ทั้งหมดได้นะคะ สีนี้มันแห้งๆ ให้มันไม่มัน เหมือนเป็นสีที่ทำให้ตาไม่มัน เสร็จแล้วเราจะมาที่สีนี้นะคะ ทั่วเปลือกตาเลยค่ะ เป็น light salmon นะคะ ที่จะทาทั่วเปลือกตาเนาะ light salmon อ่อนมากนะคะ เราว่าคนไทยทาจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เนาะ เราแนะนำใช้ palette อันเนี้ยใช้แปรงดีกว่าเพราะว่ามันจิ้มเข้าไปค่อนข้างยากนะคะ โดยเฉพาะใครที่นิ้วใหญ่นิดนึงอะ ต่อไปนะคะจะใช้สีนี้ เหมือนจิ้มไปเรื่อยๆค่อยๆไล่สี <laughs> Creamy Coral
เนื้อมันแป้งอยู่นะเนี่ย
ต่อไปจะใช้เนื้อ matte สีชื่อว่า Coral ตรงนี้นะคะ คือถ้าใครรีบก็คือใช้สีตรงตรงกลางไปเลยนะคะ
เราเก็บตรงนี้นึง
ต่อไปจะใช้สีฟลามิงโก้นะคะ วาดออกไปอย่างนี้เลย เสร็จแล้วเราจะใช้สีเข้มตรงนี้นะคะ ในการคัดเบ้านะคะ สีนี้จะชื่อว่าสี Burn นะคะ ไม่นะคะ Burn เราจะใช้กับแปรงโซเอวานะคะ เบอร์สองสองแปด ตั้งแต่ทามานี่ก็คือทาเนื้อ matte หมดเลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเติมปากนะคะ ด้วย Peripera ค่ะ เบอร์นี้เป็นเบอร์ห้านะคะ แต่แล้วเราจะใช้แปรงนะคะ อันนี้มันเราซื้อจากร้าน Happy Berry อ่ะ โห เห็นไหมเนื้อฝุ่นมันแบบฝุ่นๆแล้วก็คราวนี้นึงเขียนเป็นเหมือนอายไลเนอร์บางๆนะคะ มันนี้เห็นไหมมันจะเหมือนมีแบบ เงานิด แต่ก็ไม่ชัดมากนะคะ เราว่ามันน่าจะเหมาะกับใช้นิ้ว แต่ทีนี้พอจะใช้นิ้วใช่ไหม มันก็เข้านิ้วเข้ายากถ้าใครนิ้วใหญ่อะเพราะว่า palette มันเล็กมาก เนี่ยแบบฝุ่นแบบกระจาย เห็นไหมแต่ทีฝุ่นกระจายเลย glitter เนื่องจากว่า palette มี glitter เยอะมากๆ เราจะเลือกแล้วกันเนาะ ถ้าตรงนี้มันจะเป็นโทนพีชน้ำตาลนิดนึง แต่ถ้าตรงนี้มันจะเป็นสีอ่อนนะคะ เอาอะไรดี เอาสีน้ำตาลแล้ว top ด้วย สีพีชตรงนี้แล้วกันนะคะ glitter สีน้ำตาล เนื้อสีน้ำตาลจะละเอียดกว่านะคะ โอ้ glitter แน่นอยู่นะคะ glitter ตรงสีน้ำตาลนะคะ วาดไปถึงข้างหน้าเลย คือขนาดสีน้ำตาลก็ยังไม่เข้มเลยนะ หวานหวานเลยอ่ะ เนี่ยเราจะแค่แค่จากตรงหัวนะคะ ไปถึงช่วงบนนิดนึง แต่ว่าเราจะไม่ top ตรงกลางเยอะนะคะ เราจะไป top ตรงกลาง glitter อื่น นี่สีน้ำตาลไม่น่าเชื่อเนาะ ทาออกมาคือสว่างนะคะ ไม่ได้น้ำตาลเท่าไหร่ ต่อไปจะใช้ glitter สีส้มอันนี้นะคะ top ตรงกลาง อันนี้เขาจะเป็นเนื้อเปียกๆมากกว่า เนื้อดีนะ palette นี้ glitter ดีนะคะทุกคน สีส้มนะคะ ตรงกลางไปเลย glitter ฉ่ำๆ เราว่าเราไม่สามารถทามากกว่านี้ได้แล้ว เพราะว่ามันจะกลายเป็นเยอะแยะแล้วอะ เลอะเทอะแล้วนะคะ เพื่อนๆเห็นไหม glitter ที่มีความเนื้อหยาบๆนะคะ เราว่ามันคือตัวนี้หยาบมากเลยนะ ตัวนี้จะมีความเป็น glitter เนื้อหยาบนะคะ อันนี้จะละเอียดหน่อย เราจะเอาสีนี้นะคะ สีนี้นะคะ Bare Coral นะคะออกพีชพีชไว้ใต้ตานะคะ ใต้ตาตรงแบบ dolly eye อะทั่วเลย มันจะเป็น glitter แบบละเอียดนิดนึง ละเอียดกว่าตรงที่เปียกๆนะคะ เป็นเม็ดทรายๆอะคือ palette นี้แต่งยังไงก็น่ารักนะคะ ไม่มีทางหลุดออกจากโซนน่ารักได้เลย <laughs> ไม่ฝ่อไม่อะไรทั้งนั้น น่ารักเลย <laughs> แต่งยังไงก็คือน่ารัก แต้มอะไรก็ได้ น่ารักทั้งนั้น ตรงนี้นะคะ top เป็นหยาบๆเนี่ย top เปลือกตาอีกนิดนึงนะคะ มันจะเป็นตัวหยาบที่สุด
ตรงกลาง ปึ้ง โอ้โห วาวจับใจ ไม่มีอะไรจะวาวกว่านี้อีกแล้ว
อันนี้เรารู้สึกว่ามันจะมีความเป็นเม็ดหยาบๆมากที่สุดใน palette เลยนะคะ สำหรับตัวนี้นะหยาบที่สุดเลย แต่ว่ามันไม่ได้รู้สึกสบายตาตอนที่แปะนะคะ ถ้าตัวเม็ดหยาบอะมันจะไม่รู้สึกแบบลื่นๆ มันจะรู้สึกแบบเหมือนเอาทรายหรืออะไรมาแปะนิดนึงอะค่ะ แต่ก็ไม่ได้เจ็บนะคะ สีส้มตรงนี้นะคะ เป็นด้านล่างตาให้ตามันอมส้มนิดนึง เราว่า glitter เราทั้งตาแล้วนะคะ <laughs> อยากลอง glitter สีส้มอันนี้นะคะ จะชื่อว่าสี Sunset Flake นะคะอู้น่ารักสีน่ารัก ใช้สีขาวตรงนี้นะคะ เป็น shimmer เบาๆ ตรงหัวตา Shining Sand นะคะ เรียบร้อย ไม่มีอะไรจะวาวได้กว่านี้แล้ว อยากให้เพื่อนๆเห็นตัวจริงมันวาวมากมาก เดี๋ยวขออนุญาตปัดแป้งก่อนนะ เพราะว่าวันนี้หมวยแบบไปมาทั้งวันแล้วหน้าโทรมแล้ว เป็น โฟร์ ยู ทู Skin นะคะ สี Translucent Touch Up Skin ค่ะ เดี๋ยวเราขอไปกรีดอายไลเนอร์แล้วก็ปัดมาสคาร่าแล้วเรามาเจอกันโอเคค่ะ ไปปัดมาสคาร่ามาเบาๆ แล้วก็ไปเขียนอายไลเนอร์มาเบาๆแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ palette นี้ในการปัดแก้มดูว่ามันจะพอไหวไหม เพราะว่าเท่าที่ดูนะก็คือช่องมันจิ๋วมาก แล้วเราก็จะมีแปรงอันนี้นะคะ แปรงจิ๋วๆ ใส่เข้าไป พยายามพยายาม ก็ได้นะ ดูสิ สวยเลย เราเป็นคนชอบเอานู่นเอานี่มาทำในสิ่งที่เขาไม่ได้ทำมานะคะ แบบมันสนุกในการแต่งหน้า <laughs> สวยไหม ก็ได้อยู่นะ ได้อยู่แปลว่าได้นะ ลองไฮไลท์ดูนะคะ จะใช้สีตรงนี้ในการไฮไลท์นะคะ สี matte แล้วดูดิเวลาใช้นิ้วอย่างที่บอกนะคะ เราหยิบแค่สี matte อะแต่มันติดช่องข้างๆมาด้วย <laughs> ติดน้องน้องคนนี้มาด้วยนะคะ ติดช่องข้างมาเห็นปะ แล้วมันจะกลายเป็นว่ามี glitter อยู่ตรงเนี้ย เออ แล้วเวลาจะใช้งานต้องทำไงต้องต้องงี้ ไม่งั้นเดี๋ยวโดน glitter ก็คือช่อง ช่องมันค่อนข้างเล็กมากนะคะ นี่เอามาไฮไลท์จมูก โอเคแล้วก็นี่คือลุคทั้งหมดนะคะ เรามาสรุปกันค่ะว่าแต่ละชิ้นเป็นยังไงค่ะ ลิป moonshot ก่อนนะคะ moonshot เนี่ยมันเขาจะมีความเป็นน้ำนะคะ เนื้อเป็นแบบว่าน้ำๆเลยอะ่ะ เห็นไหม นี่นะคะ แล้วถ้าสมมติคนไม่ได้ขาวจริงๆอะทาแล้วเรารู้สึกว่ามันแอบลอยนะคะ สีน้องแบบ ดูลอยๆจากปากนะคะ ต่อมามาที่ lip pencil ตัวนี้นะคะ มันมีความแห้ง สามารถแบบยึดเกาะกับรอบปากได้ดี เพราะว่าจริงๆแล้วพวก lip pencil อะมันไม่ควรมันอยู่แล้ว เพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าน้องมันเนี่ย แล้วน้องไม่ติดทนอย่างเงี้ยแล้วมันออกหลุดระหว่างวันมันจะดูไม่โอนะคะ แต่ด้วยความที่น้องเขาสีอ่อนอยู่แล้ว ต่อให้ไม่ติดทนเนี่ย มันก็ยังไม่ได้แบบว่าเป็นขั้นเป็นอะไรขนาดนั้นเนาะ
เนี่ยสีเบอร์หนึ่งนะคะ เอามาทาต่อ ขอบปากมันจะเบลอขึ้นนะคะเพื่อนๆจะเห็น ถ้าถามว่ามันกลบปากดำได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมเราว่าไม่นะคะ อาจจะต้องขยับไปที่เบอร์เข้มกว่านี้ถ้าเป็นคนที่ปากคล้ำนะคะ
เฮ้ยแต่พอฝนไปเรื่อยๆมันก็กลบกว่าเดิมนะ ได้อยู่นะ อันนี้หมวยไม่ได้ไปใช้ระหว่างวันก็เลยไม่ได้รู้ถึงความติดทนของเขานะคะ แต่ว่าเอามาใช้แล้วมันก็ดูแบบ ปากเบลอๆเห็นปะ เลือก ดูตรงนู้นตรงนี้อ่ะ ดีนะคะ โดยเฉพาะใครที่เป็นคนที่ ปากไม่ได้คล้ำมากเราว่าเบอร์หนึ่งเอาอยู่ แต่ว่าถ้าใครที่ปากคล้ำเราว่าต้องขยับไปที่เบอร์เข้มกว่านี้นะคะ ต่อไปเป็น dasique eyeshadow palette ตัวนี้นะคะ สิ่งที่จะบอกก็คือน้อง shimmer ค่อนข้างโอเค แล้วก็มีหลายเนื้อ มีตั้งแต่เนื้อที่เป็นแบบว่า shimmer เนื้อละเอียดละเอียดจนถึง shimmer ที่มีเป็นตัวเป็นเม็ดเลยนะคะ
แล้วก็คือทุกช่องเนี่ยมี shimmer หมดเลยช่องเป็นช่องเห็นไหม shimmer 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 เป็น shimmer หรือ glitter ผสมกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ใครเป็นสาย shimmer น่าจะชอบ สีตรงกลางเนี่ยค่อนข้างมีสีพอสมควร สีข้างล่างก็ค่อนข้างมีสีพอสมควร แต่ว่าไม่มีอะไรสีเข้มจริงๆจังๆเลยนะคะ แบบไม่สามารถแบบว่ากรีดเป็นอายไลเนอร์ได้ เพราะว่าอย่างตัวเนี้ยสีเข้มที่สุด มันก็ยังเป็นแบบเหมือนเขียนแล้วมันดูจางๆ เหมือนไว้ blend blend ได้ มันอารมณ์แบบว่าไม่สามารถทำเป็นเส้นได้แต่ทำให้มันฟุ้งๆได้นะคะเนี่ยก็คือเหมือนแต่งแบบง่ายๆ แล้วก็ blend ง่ายๆอะไรอย่างงี้มากกว่า ไม่ได้แบบว่าเป็นสีที่สามารถทำเส้นอายไลเนอร์ได้ ส่วนตรงนี้ก็คือสีที่ใช้ได้ง่ายๆเลย ส่วนแถวบนตรงนี้นะคะ ถ้าไม่ใช่ glitter นะ สีอ่อนๆเนี่ยไม่ได้เห็นอะไรเท่าไหร่นะคะ มันเหมือนเอาไว้ blend blend มากกว่า ส่วนสีด้านล่างเนี่ย glitter นะคะ ถึงแม้จะเป็นสีน้ำตาลเข้มแบบนี้ แต่ทาออกมาเพื่อนๆจะเห็นว่ามันไม่น้ำตาลเข้มเลย เห็นไหมตรงเนี้ย มันดูเป็นสีแบบอ่อนซะด้วยซ้ำนะคะ มันไม่ได้เข้มเหมือนใน palette นะ ก็คือส่วนใหญ่สีไม่ค่อยมีสีเข้มเลยนะคะ แม้แต่ glitter สีเข้มก็ไม่เข้มนะคะ เน้นแบบสายน่ารักอย่างเดียวนะคะ แล้วก็ด้านบนเนี่ยสี matte ก็สามารถเอาไว้เกลี่ยๆเบอร์ๆได้นะคะ เราว่าความคุ้มค่าของ palette เนี่ยก็คือ glitter นะคะ เพราะว่า glitter มีหลายรูปแบบมาก อย่างที่บอกว่า shimmer glitter เนื้อละเอียดเนื้อ เนื้อเป็นแบบหยาบๆเนื้อทรายเขามีให้หมดเลยนะคะ ถ้าถามถึงความคุ้มค่าถ้าสมมติมันเซลล์เหลือแบบเจ็ดแปดร้อยอย่างเงี้ยมันก็ยังพอได้ แต่ถ้าพันกว่าบาทเรารู้สึกว่า มันแรงนะคะสำหรับ palette อันเท่ามือเนี่ยพันกว่าบาทก็คือราคาแรงนะพันกว่าบาทเรารู้สึกว่าเราสามารถซื้อ palette แบบใหญ่ๆได้เลยนะคะ ดังนั้นก็ถ้าซื้อตอนเซลล์เราว่าน่าจะคุ้มมากกว่า มีความเป็นแป้งค่อนข้างสูงด้วยนะคะสำหรับเนื้อ matte ถ้าเพื่อนๆใช้นิ้วเนี่ยหมวยไม่ค่อยแนะนำนะ คือหมวยเป็นคนนิ้วเล็กอะแบบเป็นคนมือเล็กแล้วอะก็ยังรู้สึกว่าเวลาแต้มเนี่ยมันเหมือนจะไปติดกับแบบช่องข้างๆนะคะ แนะนำใช้ palette เนี้ยใช้เป็นแปรงแต่ว่าเป็นแปรงไซส์เล็กๆที่สามารถซอกเข้าไปใน ในนี้ได้ <laughs> ดูลำบากเนาะ แต่ถ้าใช้ใช้นิ้วเนี่ย นิ้วก้อยเนี่ยพอได้พอเป็นนิ้วชี้ปุ๊บเนี่ยเริ่มติดแล้วค่ะ สมมุติเอาวันนี้เห็นไหมสีจะไปติดอันนี้ด้วยนะคะ เพราะว่ามันใกล้กันมากนี่คือข้อเสีย และสีที่มันใกล้กันมันไม่ใช่สีที่ใช้ด้วยกันได้ เพราะว่าบางทีเราต้องการแค่เนื้อ matte แต่มันไปติด shimmer ด้วยอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ดังนั้น แนะนำว่าใช้กับแปรงเล็กๆจะดีกว่าสำหรับ palette นี้ค่ะ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาได้นะคะ หรือว่าใครเคยใช้ palette นี้แล้วเนี่ยสามารถบอกมันได้ว่าชอบไม่ชอบอะไรยังไงนะคะ แล้วก็ลิปด้วยว่าแบบว่าเอ้ยสีเบอร์หนึ่งมันอ่อนไปเบอร์ไหนที่แบบมันใช้ได้กับสาวไทยที่แท้จริงนะคะ <laughs> ก็มาบอกกันได้นะคะ ยังไงวันนี้หมวยขอตัวลาไปก่อนหวังว่ารีวิวนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังตัดสินใจค่ะ ไปก่อนนะ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เราด้วยนะ
It's the day you've come along to this beautiful world, and I'm thinking of you. Yes, I'm here, far away from where you are. I'm sorry I can't be there. I can hear you call my name. I can see your blue eyes smiling at me.